อ้าวกลับมาแล้วครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแต่ว่าช่วงนี้กลับมาเล่นนะครับพูดกันตรงๆเลยพัดหมดพัดหมดแล้วก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะครับก็เลยกลับมาเล่น Red Dead นะครับผมรู้สึกว่าหลังๆ มาประมาณตั้งแต่
You know me, Miss Grim. Get back to it.
เครื่องเพลย์มันราคามันลงมาอยู่ใน rate ปกติเนี่ยคนก็หันมาเล่น เพล ห้า กันเยอะคนก็พูดถึงเกมนี้กันเยอะด้วยเหมือนกันส่วนใหญ่ก็คือประเด็นที่คุยกันก็คือจะไม่พ้นเรื่องของ frame rate ที่มันยังสามสิบอยู่คนเล่นหกสิบมามันก็ไม่ชินตาเนาะตอนที่ผมเล่นเกมนี้รอบแรกจนจบไปผมไม่ผมไม่เคยทำคลิปใครที่เคยตามดูในช่องก็จะเห็นว่าผมอะมีคลิปที่เป็น content ของ Red Dead ด้วยแต่ว่าผมก็คือกลับมาเล่นใหม่แต่ว่ามันมันจะเหมือนกับเล่น New Game นั่นแหละแต่มันไม่ใช่ New Game Plus เหมือนเกมอื่นเขาก็คือมาเริ่มเล่นใหม่หมดเลยเอ่อในซีรีส์นี้ก็จะเหมือนกับ The Last of Us ที่ผมเคยเล่นนะก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเหมือน Play ทู ไปเรื่อยๆก็คือมาเล่นให้ดูนั่นแหละง่ายๆเลยก่อนที่เราจะเล่นกันต่อไปเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมเล่นมาถึง Chapter ทู ก็คือเพิ่งลงมาจากเขาหิมะนะภูเขาหิมะที่หลายคนเล่นไม่ผ่านเพราะว่ามันน่าเบื่ออ่าก็คือเพิ่งลงมาได้สักพักหนึ่งนะก็แต่งตัวเล่นอะไรไปนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเริ่มเล่นต่อจากตรงนี้เลยก็แล้วกันตอนนี้เราอยู่ที่ Horseshoe Overlook นะครับมันก็คือตรงนี้ครับ เนี่ยตรงแรกๆเลยนะ Chapter สอง เลยแรกๆเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเปิดแมตช์ ไปเยอะแล้วนะเพราะว่าผมไปขับไปขี่ม้าเล่นไปนั่งรถเล่นไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็เล่นตามเนื้อเรื่องเขาไปแล้วก็อาจจะมีแวะข้างทางอะไรนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับใครที่ชอบเกมนี้หรือว่าอยากเล่นเกมนี้แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เล่นก็ดูผมเล่นไปก่อนก็แล้วกันจริงๆเกมเนี้ยมันเล่นซ้ำได้แบบไม่เบื่อนะครับเพราะว่ามันจะมีพวก random event ที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆอ่ะคือตอนนี้ผมมีคลิปเอ่อมี quest เนื้อเรื่องด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเอ่อเรามาดูตรงนี้ก่อนเหมือนชาวจะพาเราไปล่าสัตว์นะครับ Go hunting
What you preparing for?
The greatest of gifts.
An unguarded stagecoach.
No, you simple-minded fool. Bison.
Bison?
Bison, from which you can get anything.
พาไปล่ากระทิงล่าควายควายไบ
There's some over on the plains, I believe.
สันกระทิงไบสันนะครับเหมือนชาวเขาเป็นคนอินเดียแดง
My father did that too.
หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรือว่าแบบ ชนเผ่าอะไรสัก
Let's try over here, to the Volante.
อย่างอันนี้ผมปรับภาพแบบไกลสุดเลยนะสบายตาดีถ้าปรับใกล้ผมเวียนหัว
We should only kill one of them.
Ring down one bison Lancaster Lancaster อะ
Easy, easy.
อุ้ย เป้าหนี เฮ้ยโอ้โหไม่เป็นไรเลยเหรอ มับ อ่า มันถึกนะครับยิงนัดเดียวไม่ตาย
There we go.
เอ้าทำไมมันไม่ฆ่า มืดหมดแล้วเนี่ย โอเค แลหนังกันไปคือธรรมเนียมในการล่าสัตว์อ่ะมันเป็นข้อถกเถียงกันเหมือนกันนะในชีวิตจริงอ่ะเพราะว่าหลายคนที่เขาต่อต้านการล่าสัตว์ก็มีนะครับแต่ว่าพวกนักล่าส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่าคือเวลาล่าสัตว์อ่ะคนที่เป็นนักล่าจริงๆเขา
Where are we going?
จะไม่ล่าเยอะโดย
I thought I saw some scavenger birds over here.
ไม่ จำเป็นอะไรเงี้ย
I don't know. But I See tracks heading in this direction.
ประมาณ ว่าอันนี้เหมือนล่าล่าแล้วก็ทิ้งไว้ให้
I say we follow them.
ให้อีแร้งกินอะไรเงี้ยนะครับ
Lead the way.
สำหรับชาวเขารู้สึกว่าการทำแบบนี้เป็นเหมือนการฆ่าเพื่อความสนุกอะไรเงี้ย คือในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วยกับการล่าสัตว์ก็จะแบบว่าอ่างั้นจะล่าสัตว์ทำไมไปฆ่าเขา
Yeah, it's been shot all right.
ทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าในมุมของนักล่าบางทีก็เขาล่าสัตว์เขาก็ไม่ได้ล่าเยอะโดยที่ไม่จำเป็นเขาล่าหนึ่งตัว แล้วก็ให้เกียรติหรือว่าเคารพการเสียสละของสัตว์ตัวนั้นๆอะไรเงี้ยก็เซนซิทีฟนะเรื่องพวกเนี้ยชาวก็ไม่ไม่ค่อยพอใจนะครับ เพราะว่าเหมือนแบบ ล่าแล้วก็ทิ้งไว้ให้ตายอะไรเงี้ยมาแล้วหาเรื่อง เต็มตัวหาเรื่องเต็มที่
Did you fools shoot those bison?
What's your problem?
I said, did you fools shoot those bison?
พวกนายล่าพวก กระทิงพวก นั้นใช่ไหมเนี่ย
Calm down, you black or red bastard, whatever the fuck you are. We shot them bison, we'll shoot you too if you don't get.
ใช่ฉัน ยิงเองทำไม ฉันจะยิงแก ด้วย
What business is it of yours what we do?
พวกมึงไม่ยุ่งเลยด้วยวะอุ้ยอุ้ยโหเช้า
It's no business of mine!
Good God, you're crazy!
โอ้เช้าเดือด
I got a family.
เช้ายิงเลย
A family. Don't shoot me!
จะมี ครอบครัวอย่าทำอะไรฉันสอบสวนซะหน่อยทำไปทำไม
What the hell are you doing?
มับ
Killing those bison and leaving them to rot.
ฆ่า ทำไม ฮึ
I don't know what you're talking about. Oh, okay. We were paid to kill as many as we could. Please, don't kill me. I'm begging you. All right, now get out of here.
ไว้ชีวิตดีกว่า
<gasps> Just don't, don't shoot me, mister.
ก็คือเขาบอกว่าเขาถูกจ้างมาเพื่อฆ่ากระทิงผู้นั้นแล้วก็ทำให้เหมือนว่าเป็นคนอินเดียแดงทำกล่องนี้มีอะไร มีเงินหรือเปล่า มีดพิษอ๋อคู่มือทำมีดพิษอย่าลืมเก็บกันนะโอ้ทุกคนใส่ชุดนอนหมดเลยวะเฮ้ยกี่โมงเนี่ย ตีสี่ไม่นอนกันเหรอตีสี่ละ โอเคโดเนท
A stew without good meat is no stew at all, Mister Morgan. Good job, Mister Morgan.
Crafting Upgrade
Oh, Mister Morgan, I've jotted down a few things that I think could be uh, nice additions around here.
กลับมาเล่นคราวนี้ผมมาปลดล็อกพวกงานคราฟอะไรพวกนี้ด้วยดีกว่า คือเล่นรอบแรกผมไม่ค่อยแวะทำอะไรเลยอะ่ะ ผม พยายามเล่นในเรื่องให้จบ
I'll need some more materials before I can make something like that.
อย่างเดียวเลย โอเค เริ่มวันใหม่แล้วเดี๋ยวพาดูสำรวจแคมป์สักนิดหนึ่งนะครับ ดอกไม้อะไรวะ เมื่อกี้เห็นมีดอกไม้อยู่ใกล้ๆใครเอามาให้อ่ะ อ๋อ อันนี้รูปแฟนเขา ตัวนี้ก็เป็นเตียง เอาไว้นอน เอาไว้พัก เอาไว้
What you doing, Tilly?
เอ่ อ
Nothing, Miss Grimshaw. That's right, nothing worse than useless.
ขยับเวลา ใครเขา ทะเลาะกันอ่ะ
You're a parasite. You're a worm.
อุ้ยอุ้ยเขาทะเลาะกัน เขาทะเลาะ
Ridiculous.
กันอุ้ย
Get ready. But I don't want to work, Miss Grimshaw.
อุ้ย
I don't feel right. I don't care what you feel, girl.
อุ้ยอุ้ยเขาไปช่วยเขาหน่อย
Get ready!
These girls, Mister Morgan, I, it's a shame they weren't princesses in fairy tales.
ฟ้องฟ้อง
Well, it looks like they found their fairy godmother.
ฟ้องใหญ่ ผู้หญิงผู้นี้ เขาไม่ช่วยทำงานเลย เราจะทำอะไรนะ ลืม <laughs> quest ในเรื่องปะ quest ในเรื่องคือวงกลมสีเหลืองนะครับ สีเหลืองหรือสีเขียวอะขออธิบายเพื่อนๆก่อนก็คือว่า คือเหตุผลหนึ่งอะที่กลับมาเล่นรอบเนี้ยแล้วก็ไม่ได้เล่นเกินจาก chapter สอง หลังจากเนี้ยอาเธอร์เขาจะติดโรคครับ บอกแค่นี้พอ รับ quest นะ
Why?
I'll cut you in.
Loaning. Already?
Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch.
And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk.
เซดี้คิดถึงผัว คือเซดี้ก็เป็นตัวละคร อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
Stay here with us.
เขามีการ พัฒนา character ที่แบบเด่นชัดมากคน
Oh, they ain't so bad.
เนี้ยแต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆคุณจะเห็น
It's nasty out there on your own.
คือเซดี้เนี่ยเขาจริงๆเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งเรานะ
Here.
คือเราไปตาม ล่าอลิเราใช่ปะแล้วก็
At least for now.
ไปเจอว่าอลิเราเนี่ยกำลังเอ่อปล้นบ้านของเซดี้อยู่
Till you're back on your feet properly.
เราก็เลยชวนให้เซดี้มาอยู่กับแก๊งเราเพื่อความปลอดภัยนะครับ
Of course.
จะได้ดูแลกันได้ อันนี้คืออบิเกลเป็นเมียของจอห์นมาสตันนะครับ จอห์นมาสตันคือพระเอกในภาคแรกนะครับ แอล เอส นี่คือ quest ที่เราต้องไปเก็บเงินกู้นะฮะ เก็บหนี้ คุณสเตลเขาก็ฝากมาว่า อยากฆ่าลูกหนี้เขานะ <laughs> อ่ะไปไปตามหากัน ลิลลี่มิลเลตนะฮะ หมา หมา
Hey, boy.
You have any idea of the hole I'm in?
Oh, come on! Why's it always gotta be such a goddamn performance with you? Now, I told you I'd get you the money next week, and I'll get it.
อันนี้แน่เลย
If you didn't make it this week, who's to say you'll make it next?
Lily,
เล่เล่ฉันมาเอาเงิน
where's our money? I guess we got a big problem, don't we?
Cooper, give him what you've got.
I ain't giving him nothing except a lesson in damn manners!
Son of a bitch!
มามา
Through with it.
<laughs> ดู footwork กูซะ ก่อน
I've had it.
ดู footwork กูซะก่อน อืม กดสี่เหลี่ยมค้างนะครับ แล้วก็โยกอนาล็อกมันจะเป็นการหลบนะครับ
Find on him and let's be done with it.
เขาบอกว่า เงินอยู่ที่ผู้ชายคนนี้นะครับ นี่ ไง
Check his pockets. You'll find something on him, I swear.
จะไปไหน
He's got money on him.
จะไป ไหน
He, he has to.
ไม่เชื่อหรอก
Please, just see. He can't spend all that money yet.
เดี๋ยวผมจะลองวิ่งตามเขาไปดู <laughs> เขาจะวิ่งไปถึงไหน อ้าว <laughs> quest fail เลย เดี๋ยวดูนี่เขาวิ่งไปไกลเปล่านางคนนั้น เดี๋ยวลองขี่ม้าตาม อ่า
Hey, you know what I do to thieves? Law hear about this.
เฮ้ย ลุกขึ้นมาเฉย เลย
I didn't steal that. It's a debt. Damn it.
Ain't my concern, no sir.
จะไปไหน ไอ้นี่หาว่าเราเป็นโจรมาขโมยเขามาปล้นเขานะครับ ไปแจ้งตำรวจเหรอ
Proper.
ไปไหน หืม จะไปแจ้งตำรวจเหรอ นี่ไง
Won't someone help me?
<laughs>
Help! Help! I need help!
มัดซะเลย อันนี้รู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องวิ่งตาม ถามเท่าไหร่ดิ
You Chick Matthews?
ลูกหนี้ฉันอยู่ไหนเนี่ย
Oh, no, no, not me, sir. Uh, uh, that's the greenhorn over there. Oh, and there he goes.
อ๋อ นี่ไง
So long, long shark.
อ่า
Ah.
Damn it!
จะไปไหน
Hey! Get back here! You owe us money! Yeah. Yeah! You make me go much further, I'll get more than a debt off you!
ต้องไปให้ทันนะครับ
Yeah.
Money's mine. I'm keeping it.
น่ะ ไอ้นี่ กวนตีนด้วยไม่ยอมจ่าย
Yeah! You don't want to get me angry, boy.
Jeremy shouldn't have lent me this.
Yeah. The more I chase,
ดูแมปด้วยนะครับ อย่า วิ่งเพลิน
the more you owe.
<laughs> You're too slow, old man.
Come on. Last chance to save your hide.
ไป
Stop!
Holy Moses.
มัดซะเลย
Look, look, I got the money, but it's hidden. Untie me and I'll tell you where it is.
บอกว่ามีเงินแต่ว่าซ่อนไว้
Goddamn treasure hunt? You're lucky I ain't taking your teeth as well.
<laughs> อยู่ในต้นไม้ อุ้ยเสียงหมี อยู่ในต้นไม้ ตรงข้ามบ้านเหรอ ประมาณนี้หรือเปล่า นี่ไง เบรก อ่า เจอแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอไปสำรวจบ้านตรงนี้นิดนึง
Won't no one save me? Save me!
อ๋อ ตรงนี้มัน เป็น
Ain't no one gonna help me?
บ้านร้างอะ รู้สึกว่ามันทำล้อกับอะไรสักเรื่องหนึ่งอะ แล้วก็บ้านหลังนี้มันมี ยู เอฟ โอ ด้วยนะ <laughs> เป็น Easter egg อะ กูว่าเอามึงนี่แหละ <laughs> ไปบูชายันซะ ในนี้จะมีพวกโครงกระดูกมีศพ นี่อุ้ยหลอน ดนตรีหลอนเลยทีเดียว ตรงนี้จะเป็นเหมือนลัทธิอะไรสักอย่างอะครับ แล้วก็มันเหมือนมีเป็นเรื่องราวจริงๆในในโลกจริงๆด้วยนะ ตรงเนี้ย อืม อ่ะ นอนกับศพไป <laughs> มีเงินเปล่า มีเหล้านะ มีจดหมายเหรอ ดูดิ At the second hour under half moon ในชั่วโมงที่สอง คืนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ผู้เดินทางแห่งเวลาและจักรวาล เพื่อให้เขามารับเราไปในดินแดนแห่งสัญญา ตั้งแคมป์กันดีกว่านะครับเรา มืดแล้ว เดี๋ยวดูว่าตื่นไหมนั่นยังอยู่อะ Sleep อ่าเช้าแล้ว เอ้าแต่มันมันวาร์ปมาตรงเนี้ย อยู่ปะเนี่ย
Easy, whoa.
เฮ้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย โธ่ ไปซะแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บคนที่สามกัน มีใครอยู่ไหม เอ๊ะแต่ในบ้านมีควันนะ แอบส่องดิ เห็นไหม ไม่เห็นเลยเลย
Knock, knock, Mister Roble.
No przepraszam, co pan robi w moim domu?
มีใครอยู่ไหมจ๊ะ
No przepraszam, co pan robi w moim domu?
พ่อหนุ่มคนนี้เขาไม่พูดภาษาอังกฤษด้วยนะ
You speak English?
E, mi...
พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
Mi... E,
I'm here for money.
ฉันมาเอาเงิน
Do you borrow from a German man?
ที่ยืมเงินไป
Uh,
Aha, German.
where is it?
ขู่ก่อน
Now, you remember where you're keeping that silver?
Potrzebuję trochę czasu, znajdę ci pieniądze.
โอ้ขอเวลาหน่อย เดี๋ยวฉันหาเงินมาให้
Oh, still don't understand you.
Już nie mam siły.
ฉันใช้เงินหมดแล้ว ฉันไม่มีเงินหรอก อย่าทำฉันเลย
Is, is Warszawa, yes.
นี่ผมต่อยไปทีเดียวเองนะ
I have
เล่นรอบแรกนี่ผม ทุบสะนวมเลย
anything in here or out there?
อันนี้ยืนบังอยู่ทำท่าทางน่าสงสัยยืนบังอยู่ด้วยนะ
Yes. Nie rób tego! I need, I must eat, proszę!
ก็บอกว่าจริงๆตอน นี้ ก็ได้ ก็ได้เงินพอแล้วนะสำหรับนี่นะครับ แต่ว่าไอ้นี่มันยืนบังอะไรอยู่ไม่รู้น่าสงสัย
Okay, that should about cover things. What you got behind there?
Co?
ยืนบังอยู่ได้
Przepraszam, nie, nie rozumiem.
Move aside.
จิวเวลรี่ เก๊มีอะไร Wedding Ring เอาไหม ไม่เอา ถ้าเราปิดเก๊มันจะมีปฏิกิริยาไหม ไม่มี
What do we have here?
Moja obrączka, nie!
Just keep quiet, Bill.
Hello, Bill.
Hey, Arthur.
Oh, thanks again for that book, Arthur. I left something for you over by your tent.
อ่ะโฮเซ บอกว่าเอาของขวัญมาให้ที่เต็นท์นะเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ เราเอานี่ที่เราไปเก็บมาใส่เข้าไปในกล่องเงินของแคมป์ก่อนนะครับ เป็นเงินส่วนกลาง ในการพัฒนาแคมป์อ่ะ อ๋อ มีกดดู ledger ได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้นะครับ ไอ้ตรง ledger นี่ก็หมายถึงว่าเราจะอัปเกรดอะไรที่แคมป์นะ เนี่ย ก็แล้วแต่เราจะอัปเกรดอะไร
Farmer preacher fellow I met in Valentine, Mister Downs.
บอกว่า บอกว่าไปเก็บให้อีกสักคนนึงได้ไหม
The opinionated little do-gooder?
เรามี quest ของ Strauss ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้ก็เป็น quest เหมือนกันนะ quest ของแมรี่อะไรเงี้ย แต่เป็น quest เหมือน quest เอ่อรองลงมาอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น quest line ของแมรี่นะครับ ก็คือคนรักของอาร์เธอร์เขา ตรงเนี้ยจะเป็น line quest ที่สำคัญนะครับ ซึ่งมีผลอย่างมากกับเนื้อเรื่องของ Red Dead Redemption นะ เอาเป็นว่าต่อกันวันหลังไหม ต่อกันวันหลังดีกว่า แล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าในซีรีส์ของ Red Dead เนี่ย ถ้าตอนตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ ถ้า feedback ดีก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน Red Dead คลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับ